ของ Caterpillar เนี่ยเราสร้างมรดกไว้ทั่วโลกเลยค่ะ เราก็อยากจะรู้ว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว แล้วเราจะไปได้ไกลแค่ไหนอีก100ปีข้างหน้านะคะ กดถัดไปได้เลยค่ะ
เนี่ยครับพี่เขาใช้คำว่ามรดกนะ
ค่ะ
มรดกที่สร้างไว้ให้กับโลกใบนี้ฮะ
ใช่ค่ะพูดแล้วขนลุกเลยนะคะ
นี่จริงนะนี่
ขนลุกเลย ใช่ขนลุกจริงๆค่ะ
ตุ่มขึ้นมาเลย ไปอีก100 ปีครับ
อืม
เรามาดูอีก 100 ปี
อีก100 ปีข้างหน้า
จะเป็นแบบไหนโลกในอีก100 ปีนะท่านผู้ชม แล้วเนี่ย เฮ้ยมันน่าสนใจอ่ะ
ก็เดี๋ยวเชิญด้านในขอแนะนำก่อนเข้าชมตู้100 ปีของเรานิดหนึ่งนะคะ ก็ตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้ค่ะ หรือเรียกได้ว่าตู้ trailer นะคะ เป็นตู้ที่ใช้เพื่อ celebrate การครบ100 ปีของ Caterpillar นะคะ ก็สำหรับตู้นี้เบื้องต้นเลยขอต้องแจ้งว่าเป็นตู้ที่เป็น one way เนาะเข้าออกทางเดียวนะคะ เข้าทางนี้ออกทางนู้นได้ตรงท้ายตู้นะคะ จุดแรกที่เรามาอยู่กันเนี่ยอยากจะให้เห็นถึงหนึ่งในความสำคัญที่ทำให้ Caterpillar เนี่ยอยู่มาถึง100 ปีได้คืออะไร ก็คือพนักงานคือบุคลากรของเราอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวแทนพนักงานละกันจากทั่วโลกนะคะ พนักงานของเราเนี่ยมีเป็นทั่วโลกเนี่ยมีเป็นแสนคนเลยนะคะ แล้วเขาก็ดึงตัวแทนออกมาในประเทศไทยก็อาจจะมีพี่อยู่ 2-3 คนที่เห็นหน้าคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ แล้วก็ข้างในตู้แค่จะเรียกว่าเป็น พิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม แต่ด้วยความที่เราอยู่มา100 ปีอะเราคงไม่สามารถเล่าตั้งแต่แรกจนได้หมดทั้งหมดนะคะ ก็เลยดึงเฉพาะจุดที่มันน่าสนใจ แล้วก็เอามาทำเป็นงาน artwork ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะค่ะ แต่ว่าตอนนี้แกย้ายไปอเมริกา
นะฮะ อ๋อครับ
โอเคขอบคุณครับ
อาจจะเห็นเป็น trailer อีกกลุ่มหนึ่งน่าจะ
โอเค
เข้ามาถึงแล้ว หรือว่าให้เขาเข้าทีเดียว
อันนี้ก็คือเป็นอันนี้เนาะเป็นพนักงานของ
ก็คือเราเข้าเลย
Caterpillar เนาะทั่วโลก
เหมือนเวลาเขาเข้า
เนี่ย
เอาครับท่านผู้ชม โอกาสพิเศษครับ ต้องขอขอบคุณฮะทาง Metro Cat ที่จัดแคมเปญนี้ให้เราครับจริงๆตรงนี้เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้บันทึกภาพแต่ว่านี่คือ Exclusive ของเราเลยก็เป็นการ เล่าเรื่องราวของตัว Cat นะฮะผ่านตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้แหละก็เป็นมาครับรวมทั้งบุคลากร ผู้ที่มีคุณูปการกับบริษัทนี้ฮะโอ้น่าตื่นเต้นครับนี่เรามากับ influ หลายท่านอยู่ฮะ
นี้กดได้ครับก็จะมีเรื่องราว
จอเนี่ยจอ touch screen ครับเล่าเรื่องราวครับ
อ๋อมีไทยด้วย
เลือกภาษาได้
อ่า
มีไทยครับ เป็นเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับ
อ๋อครับ
อ๋อมีโซลาร์เซลล์มีโซล่าร์ด้วยมี กังหันลม
พลังงานสะอาด
ค่ะถ่ายได้ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเชิญด้านนี้ขอแนะนำการใช้
เดี๋ยว ไปตามมุมต่างๆครับท่านผู้ชมนี่ Caterpillar เนี่ยเขาก็จะมีตัวอุปกรณ์ safety นะครับนอกจากเครื่องจักรแล้ว เริ่มตั้งแต่ ชุดแต่งกายนะครับ ไปจนถึง นี่
โล่บูธอวกาศ
อ่ะอันนี้คือรองเท้าใส่บนอวกาศ
ใช่
โอ้โห
ไปดวงจันทร์มาแล้วไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วตัวเนี้ย
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ท่านผู้ชม ธรรมดาที่ไหนล่ะ นวัตกรรมระดับโลกนะฮะ
ดูรองเท้าเนี่ยที่ไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วนะเนี่ย
เปลี่ยนภาษาครับอยากดูตรงไหนครับเขาจะเล่าเรื่องในมุมตรงนี้ เป็นการเล่าเรื่องนะครับของตำนาน Caterpillar 100 ปีการก่อสร้างมาแล้วก็รวมถึง นวัตกรรมจนถึงปัจจุบันนี้ฮะซึ่งแน่นอนครับ เขาบอกว่ายังไม่ใช่ที่สิ้นสุดของเครื่องจักรในยุคนี้ฮะ
ครบเลยครับ
ยังมีการพัฒนา
ถังมีเกจวัด
รอเราอยู่กับเครื่องจักร
มีแว่นตามีเสื้อ
ในยุคต่อไป คอนเซปต์ของ Cat บอกว่าเป็น next gen ครับเรา
100 ปีที่ผ่านมาของ Caterpillar เนี่ยเราสร้างมรดกไว้ทั่วโลกเลยค่ะเราก็อยากจะรู้ว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้วแล้วเราจะไปได้ไกลแค่ไหนอีก100ปีข้างหน้านะคะกดถัดไปได้เลยค่ะ
generation ที่ไม่มีที่สิ้นสุดฮะ เนี่ยครับพี่เขาใช้คำว่ามรดกนะ
ค่ะ
มรดกที่สร้างไว้ให้กับโลกใบนี้ฮะ
ใช่ค่ะพูดแล้วขนลุกเลยนะคะ
นี่จริงนะนี่
ขนลุกเลย ใช่ขนลุกจริงๆค่ะ
ตุ่มขึ้นมาเลย
อันนี้จะเป็นคอลเลกชันจดหมายเหตุของ Caterpillar นะคะใน100ปีที่เราผ่านมาเนี่ยค่ะจะมีอะไรบ้างในสิ่งที่ Caterpillar ได้สร้างไว้ให้กับทั่วโลกค่ะพี่สามารถสไลด์ดูได้เลยค่ะจะเริ่มตั้งแต่การคิดค้นรถแทรกเตอร์ตีนตะขาบคันแรกของโลกอะไรเงี้ยแล้วไปจนถึงเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นแรกของ Caterpillar ค่ะเลื่อนดูได้เลย
ตัวนี้เป็นดีเซลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ตัวแรกนี่คือไอน้ำ
ตัวใช่ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นไอน้ำก็คือเป็นตัวโมเดลแรกของ Caterpillar เลยใช่ไหม
ใช่
นะครับ1904ครับผู้ชม อันนี้ก็ ภาพนี้ Exclusive นะ
1931 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นแรกของ Caterpillar อันนี้ก็คือชื่อรุ่นเนาะ
แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดกันมาเรื่อย
D1902
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปัดถัดไปนะครับ
ซุป
อ๋อนี่เป็น track loader
ๆใช่ครับ
คันแรก
นี่แหละที่เราคุ้นเคยกัน นี่แหละเครื่องจักรในวัยเด็กเราเลย
ใช่เมื่อก่อนบ้านเราจะใช้แต่แบบนี้นะ ขุดสระยังใช้ track loader ขุดนะแต่ก่อนนะ
ใช่ครับ
กรมทางก็จะใช้ตัวเนี้ยขุด
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
โอเค
ไป
อันนี้ก็ขนลุกเหมือนกันค่ะ
ตัวนี้
ขนลุกต่อไป
station นี้ครับมันเหมือนโล่งๆนะแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะดูจากรอยเท้าเขา
นี่ next station
เอาท่านผู้ชม เครื่องนี้เขาบอกว่าขนลุกเหมือนกันเดี๋ยวรอฟังครับเราก็เข้ามาดู โรงงานผลิตแบบกึ่งอัตโนมัติของ Caterpillar ใช้เป็นเครื่องพิมพ์ 3D ขนาดใหญ่ จะเป็นระบบ หุ่นยนต์ประกอบนะฮะ
ไฟฟ้าประกอบใหม่ ในอนาคตคนก็จะน้อยลงเนาะก็จะใช้เครื่องจักร อัตโนมัติ อ่ะ2025 มีอะไรครับ
ตัวนี้คือปัจจุบันที่เราอยู่ครับ Connecting
งานตรงไหน
ไปอีก100 ปีครับ
อืม
เรามาดูอีก 100 ปี
อีก100 ปีข้างหน้า
จะเป็นแบบไหน โลกในอีก100 ปีนะท่านผู้ชม อันเนี้ย เฮ้ย มันน่าสนใจอ่ะ เอา เราอ่ะอยู่ไม่ถึงแน่นอนแต่ว่าในอนาคตอ่ะ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง เห็นไหม ข้างบนนี่ จะเป็นพวก เหมือนกับยานพาหนะนะ ส่วนข้างล่างก็คือพวกเครื่องจักร รถราจะไม่ได้วิ่งข้างล่างแล้ว จะใช้เป็นระบบ ขนส่งทางอากาศแทน อากาศยาน โอ้ เครื่องจักรก็ สามารถที่จะลอยได้บินได้ครับ เครื่องจักร แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทรัพยากรที่อยู่ภาคพื้นดินนี่แหละ
ที่จะเป็นเหมือน personal ตัวตน
ที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะ
จะเกิดจากสิ่งที่พี่เลือก
อ้าวเขาให้ไปอีกกี่ปีเนี่ย
ใช่เป็นถูกต้องตามเรา
กูกลับมาที่เดิม
ทีนี้เริ่มที่เรากดภาษาก่อน
กลับมาที่เดิมบ้านเราฮะ
เริ่มแรกเลย
ณวันนี้
ก็คือเหมือนเขาก็ตัดว่าเราจะไปใน
แคทนี่เขาจะ
next 100 ปีข้างหน้าค่ะยังไงค่ะเรา
พัฒนาเครื่องจักร ไปสู่โลกอนาคตนะฮะ
หนูอยากให้พี่
ซึ่งณวันนี้มีเครื่องจักรที่ยังไม่ได้เปิดตัวที่เรายังไม่เห็นแต่ว่า
อันนี้มันจะเป็นเหมือนเรามีบทบาทอะไรใน Caterpillar ค่ะ
ที่โรงงานของแคทน่ะเขามีรอแล้วครับ
พนักงานผู้ประชาหรือซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ที่ชื่นชอบ
จนเขาเรียกกันว่าเป็น next gen
เด็กลูกค้าที่ใช้จริงใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ใกล้เราแล้วสองพัน
ไปอีก 25 ปี
อีก 25 ปีข้างหน้าเลย
อันนี้นะคะตลอด 100 ปีที่ผ่านมา Caterpillar สร้าง
25 ปีเรายังบินได้ไหม
แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้วก็เราจะไปได้ไกลแค่ไหน
25 ปีก็ อีก 25 ปีท่านผู้ชม
ที่กดถัดไปได้เลยค่ะ
สู่โลกอนาคตนะฮะ
อันนี้จะเป็นคอลเลคชันหมายเหตุของ
ก็จะเป็น
Caterpillar ตั้งแต่เริ่มปี 1904 ว่าเราผ่านอะไรมาเป็น100
การขับเคลื่อนในภาคของ เมือง
ปีในตัวนี้ค่ะใช่ค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของแต่ละอันเลยค่ะที่สามารถที่จะเลือก
ใช้เครื่องจักรครับ แต่ว่าลดปริมาณของ
เรื่องได้เลยว่าแต่ละปีที่เป็นหมายเหตุที่เป็นเอกลักษณ์ของ Caterpillar เราผ่านอะไรมาบ้าง
เห็นไหม human ก็คือคนเนี่ยลงไปเยอะเลย เป็นเทคโนโลยีเข้ามาล้วนครับ ในภาคของการก่อสร้าง ใช้แรงงานคนเนี่ยน้อยมาก เขาใช้เป็น robot ครับ
เริ่มแล้วค่ะ
แล้วก็ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบ พิมพ์รุ่น 3D
เพราะเครื่องก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ
อันนี้คือควบคุม คล้ายๆรีโมทแล้วครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับเจ้าตู้คอนเทนเนอร์ 100 ปีครบรอบของ Caterpillar นะครับ Centennial World Tour ไปต่อที่ประเทศอินโดนีเซียครับ